เขารู้สึกผิดมาก หลังคุยกันแป๊บหนึ่งฉันก็ไปเข้าห้องน้ำล้างหน้าล้างตา ฉันก็เลยเห็นว่าออบรีเติมแป้งบนหน้าเพื่อทำให้ตัวเองดูหน้าซีดขึ้น ฉันไม่อยากเชื่อเลย แบบนี้ไม่ได้นะ ฉันเลยต้องฉากกับยายคนจอมปลอมนั่นสักหน่อยแล้ว นี่เธอคิดว่าทำให้ลูก้ารู้สึกผิดและจะทำให้เขารักเธองั้นเหรอ ฉันไม่ต้องทำอะไรสักหน่อยเพราะว่าเขารักฉันอยู่แล้วเลยยะ ฉันพูดไปด้วยใบหน้าช็อก ฮะ เธอว่าไงนะ อ๋อ เขาไม่ได้บอกเหรอ ลูก้ากับฉันเคยคบกัน แต่ฉันเบื่อเขาก็เลยขอเลิก เขาซึมหนักมากเชียวแหละ ตอนนี้พอเห็นเขากับเธอ ฉันรู้สึกว่าตัวเองพลาดแล้ว เขาควรอยู่กับฉัน พระเจ้าช่วย ไม่อยากเชื่อเลยว่านางพูดอะไรออกมา เขาไม่บอกฉันได้ยังไงเนี่ย ฉันกลั้นความโกรธเอาไว้ไม่อยู่ เธอเป็นแค่ยายโรคจิตที่เอาแต่เล่นสกปรกเท่านั้นแหละ แล้วฉันก็เดินออกมาจากห้องน้ำแล้วชนเข้ากับลูก้า นี่เธอไปว่าออบรีมาเหรอ อย่าใจดำนักสิ เธอป่วยเพราะว่าเมื่อวานฉันอยู่กับเธอนะ ดีสุดๆเลย ตอนนี้ลูก้าได้ยินฉันด่านางเลยคิดว่าฉันเป็นนางมารร้าย แต่ฉันรู้ตัวแล้วว่าออบรีพูดถูก ลูก้ายังมีใจให้เธออยู่จริงๆ เพราะว่าถ้าไม่ได้รัก เขาคงถามฉันว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่รีบออกมาปกป้องเธอเร็วขนาดนี้ ลูก้า ฉันว่าเราเลิกกันเถอะ เพราะเห็นอยู่ว่านายยังรักออบรีอยู่ แล้วฉันก็เดินผ่านไปโดยไม่รอให้เขาพูดอะไรออกมา วันถัดมา ฉันตัดสินใจตื่นเช้าหน่อย แล้วก็ไปวิ่งสักหน่อยเพื่อทำใจให้โล่ง แต่ทันทีที่เปิดประตู ฉันก็เห็นลูก้ายืนอยู่ ฉันทำเหมือนกับว่าไม่เห็นหัวเขา และกำลังจะเดินหนีไป แต่เขาก็จับมือฉันเอาไว้แล้วพูดขึ้น นี่มิเชล อย่างน้อยก็ช่วยฟังฉันก่อน ดังนั้นเราก็เลยนั่งกันหน้าบ้าน แล้วลูก้าก็เล่าทุกอย่างให้ฟัง ปรากฏว่าลูก้ากับออบรีเคยเป็นแฟนกันจริง แต่พวกเขาทะเลาะกันตลอด เขาก็เลยขอเลิกกับเธอ และยังเป็นเพื่อนกันอยู่ เขาไม่ได้เล่าเรื่องเมื่อก่อนของพวกเขาให้ฉันฟัง เพราะคิดว่าไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไร เรื่องมันจบไปแล้ว เขาบอกว่าหลังจากที่ฉันขอเลิกกับเขา เขาก็คุยกับออบรีเพื่อถามว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วเธอก็สารภาพว่าเธอยังรักเขาอยู่ และคบกับเวสลีย์เพื่อที่จะได้อยู่ใกล้ๆกับเขา ลูก้าปฏิเสธเธอ และเธอก็เริ่มร้องไห้ ซึ่งทำให้เมคอัพหลุด เขาก็เลยรู้ว่าฉันพูดถูกที่เธอแกล้งป่วย และพูดให้ชัดเลยว่านิสัยแย่แบบนี้เขาเป็นเพื่อนกันต่อไปไม่ได้แล้ว มิเชล ฉันขอโทษ ฉันน่าจะรู้ว่าออบรีทำอะไรแล้วเลือกเธอก่อน ฉันสัญญาว่าจะไม่เป็นแบบนี้อีกแล้ว โถลูก้า ฉันทนเห็นเขาทำหน้าเศร้าแบบนั้นไม่ไหวหรอก คือเอาจริงๆ เขาก็แค่พยายามเป็นเพื่อนที่ดีของออบรีเฉยๆ เขาควรได้รับโอกาสอีกครั้ง เนอะ ก็ฉันเลยยิ้มแล้วก็กอดเขาแน่น จากนั้นมาระหว่างเราก็กลับมาดีขึ้นอีกครั้ง เวสลีย์รู้เข้าว่าออบรีใช้เขาเป็นเหตุผลเพื่อที่จะได้อยู่ใกล้กับลูก้า เขาเลยขอเลิกกับเธอซะ ความรักของเราอาจจะขรุขระไปหน่อย แต่มันก็คุ้มที่ฝ่ามา เพราะว่าฉันรักลูก้าจริงๆ และก็รักที่เขาห่วงใยเพื่อน และอยากใช้เวลากับพวกเขาด้วย ดังนั้นฉันเลยขอเวลาอยู่ลำพังกับเขาแค่ทุกวันศุกร์ พูดถึงวันศุกร์ ฉันรอวันนั้นไม่ไหวแล้ว เพราะเวสลีย์บอกว่าลูก้าเตรียมอะไรสุดพิเศษไว้ให้ฉันด้วย โอ้ยฉันตื่นเต้นสุดๆเลยล่ะ แต่ขอโทษนะ คุณคงไม่ได้รู้หรอกว่าคืออะไร เพราะว่าเรื่องของฉันจบลงแค่นี้ เอาไว้คราวหน้านะ